อ่ะมาดูต่อกันนะครับ ข้อที่2ครับ ข้อที่2บอกว่าให้จุด A นะครับเป็นจุดบนเส้นตรง 3x บวก y บวก4เท่ากับ0โดยที่ครับจุด A เนี่ยจะต้องห่างจากจุดลบ5 6และ32เป็นระยะทางที่เท่ากันนะครับอ่ะแบ่งตรงนี้ไปก่อนชุบนะฮะ ให้ L1 และ L2 เป็นเส้นตรง2เส้นที่ต่างกันและขนานกับเส้นตรง 5x บวก 12y เท่ากับ0นะครับอ่ะแบ่งอีก ถ้าจุด A นะครับอยู่ห่างจากเส้นตรง L1 และ L2 เป็นระยะเท่ากับ2หน่วยแบ่ง แล้วถามว่า ผลบวกนะครับ ของระยะตัดกัน x ของเส้นตรง L1 และ L2 เป็นเท่าไหร่นะครับคือข้อนี้สิ่งที่เราอยากได้ก็คือว่าอ้าว ระยะตัดกัน x ของ L1 คืออะไร ของ L2 คืออะไรแล้วเอามาบวกกันนะครับก่อนที่จะมารู้ให้ได้ว่าระยะตัดกัน x มันคือเท่าไหร่เราต้องรู้ให้ได้ก่อนนะครับว่า L1 L2 เนี่ยจะมีหน้าตาสมการเป็นอย่างไรนะฮะซึ่ง ผมว่านะแล้วค่อยมาแก้ทีละขยักขยักตอนนี้ผมแบ่งดีกว่าเนาะเพราะข้อที่โจทย์ยาวนะครับอ่ะขอเริ่มต้นที่ขยักแรกก่อนนะครับอ่ะขยักแรก เขาบอกว่าให้จุด A เป็นจุดบนเส้นตรง 3x บวก y บวก4เท่ากับ0โดยที่จุด A นะครับห่างจากจุดลบ56และ32เป็นระยะทางเท่ากันก่อนอื่นผมให้ง่ายๆก่อนว่าให้จุด A เนี่ยนะครับ ให้จุด A เนี่ยมันโทษทีต้อง A ใหญ่เนาะจะได้ไม่สับสน ให้จุด A เนี่ยผมให้พิกัดเป็น A B โอเคเนาะพิกัดคือ A B นะฮะซึ่งเขาบอกว่าจุด A ใหญ่เนี่ยเป็นจุดบนเส้นตรง 3x บวก y บวก4เท่ากับ0ใช่ไหมอ่ะโอเคเลยเพราะฉะนั้นผมก็แทนไปเลยเป็น 3a บวก b บวก4เท่ากับ0ดังนั้นจะได้ว่าเป็น 3a บวก b เท่ากับลบ4อ่ะอันนี้เป็นสมการที่1ซะโอเคไหมครับอ่ะโอเคเคลียร์อันนี้เรียบร้อยแล้วถัดมาจุดที่2เขาบอกว่า จุด A เนี่ยนะฮะคือจุด AB เนี่ยห่างจากจุดลบ56และ32เป็นระยะทางที่เท่ากันอ่ะมาเคลียร์ตรงนี้กันก่อนที่มาเคลียร์ตรงนี้เรามา ทบทวนตัวเองก่อนว่าเรายังจำสูตรระยะระหว่างจุด2จุดได้หรือไม่อ่ะบอกเลยแล้วกันสูตรของระยะระหว่างจุด2จุดคืออะไรครับคือ square root ของ delta x กำลัง2นะครับบวกกับ delta y กำลัง2หรือที่ท่องมาเด็กๆคือ root x 2ลบ x 1ทั้งหมดกำลัง2นะครับบวกกับ y 2ลบ y 1ทั้งหมดกำลัง2นะคะขออนุญาตไม่เขียนสูตรนะเพราะเป็นสูตรที่เราคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วนะครับอ่ะ เรามาแทนค่ากันเลยดีกว่าเนาะเรารู้อยู่แล้วแหละว่าจุด A ใหญ่คือพิกัด AB นะครับแล้วก็ไอพิจุดพิกัด AB เนี่ยมันห่างจากจุดลบ56และห่างจากจุด32นะฮะเป็นระยะทางที่เท่ากันดังนั้นเซตสูตรครับ จาก A นะครับห่างลบ56อ่ะโทษทีนะห่างลบ56กับ32เป็นระยะทางเท่ากัน ระยะเท่ากันนะครับ ใส่สูตรเลย จะได้ว่ามันคืออย่างนี้ครับ คือเอา x ก่อนนะ a ลบลบ5ก็คือ a บวก5ทั้งหมดกำลัง2ครับ บวกกับ b ลบ6ก็ b ลบ6นั่นแหละ เป็น b ลบ6นะฮะ b ลบ6ทั้งหมดกำลัง2ขอแก้ b นิดนึงนะ b ผมว่ามันเหมือนเลข6ให้นิดนึงนะฮะโอเค ชุบชุบเรียบร้อยนะครับ เท่ากับ square root ครับของ a ลบ3ทั้งหมดกำลัง2บวกกับอะไรครับ บวกกับ b ลบ2ทั้งหมดกำลัง2ครับโอเค เป็นอย่างนี้ขึ้นมานะครับ ทีนี้เรามาทำการจัดรูปสมการให้อยู่ในรูปที่มันชวนน่าดูกันหน่อยนะครับเริ่มต้นจากเราเห็นรูทสองฝั่งใช่ไหม เกะกะสายตาครับกำลังสองสองฝั่งเพื่อให้รูทสลายรูทก็สลายหายไปเรียบร้อยนะครับ แล้วผมก็ค่อยๆจะกระจายทีละก้อนให้ดูเนาะนะครับ เผื่อบางคนที่ฟังคลิปผมแล้วมีความรู้สึกว่ายังตึงๆอื่นๆกับกำลังสองสมบูรณ์อยู่นะฮะa บวก5ทั้งหมดกำลังสองอาจรู้เข้ามาแต่เด็กแล้วนะครับ หน้าบวกหลังทั้งหมดกำลังสองคือหน้ากำลังสองบวก2หน้าหลังบวกหลังกำลังสองจะได้ว่ามันคือ a กำลังสองผมเอารูทออกแล้วนะ a กำลังสองบวกกับ 10a นะครับ บวกกับ 25ใส่วงเล็บหน่อยหนึ่งจะได้กันงงนะครับ บวกกับ b ลบ6กำลังสองคือ b กำลังสองลบ 12b นะครับ บวกกับ 36 นะครับ เท่ากับ a ลบ3ทั้งหมดกำลังสองก็คือผมเอาตัดรูทให้ดูแล้วกันจะได้ไม่งง a ลบ3ทั้งหมดกำลังสองก็คือ a กำลังสองลบ 6a บวก9นะครับ แล้วบวกกับ b ลบ2ทั้งหมดกำลังสองคือ b กำลังสองลบ 4b บวก4นะครับนะ โอเค แล้วเห็นสมการตรงนี้เราจะเห็นได้ว่า อ้าว a กำลังสอง a กำลังสองมีเหมือนกัน เอาออกไป อ้าว b กำลังสอง b กำลังสองมีเหมือนกัน เอาออกไป เห็นไหม ความโชคดีบังเกิด ดังนั้นเราก็สามารถเอา a ไปอยู่กับ a นะครับ เอา b ไปอยู่กับ b เอาเลขไปอยู่กับเลข และเราจะได้สมการที่ดูหน้าตาสดใส หน้าตาน่ารักให้เราแก้สมการให้ง่ายยิ่งขึ้น จะได้ว่ามันคือดูฝั่งขวานะครับ ฝั่งขวาเรามีลบ 6a ใช่ไหม ฝั่งซ้ายเรามี 10a ง่ายๆฮะ เอาลบ 6a ไปฝั่งซ้ายซะ ก็เป็น 10a บวกกับ 6a ก็คือ 16a นะครับ เป็น 16a นะ ผมอาจจะเขียนไม่ค่อย smooth เท่าไหร่นะ ปากกามันค่อนข้างดื้อ <laughs> ถัดมา ฝั่งซ้ายเรามีอะไรครับ ฝั่งซ้ายเรามีลบ 12b ฝั่งขวาเรามีลบ 4b แล้วเอาลบ 4b ย้ายไปบวกฝั่งซ้ายฮะ ลบ 12b บวก 4b ก็คือลบ 8b ครับผม ลบ 8b นะครับผมต้องค่อยๆเขียนหน่อยนึงนะทีนี้เลขครับเลขฝั่งซ้าย25บวก36คือ61นะครับฝั่งขวาครับง่ายๆ9บวก4 13 13เอา61ย้ายมาลบฝั่งขวาครับ13ลบ61ก็คือลบ48แต่ขอโทษทีเหอะมันก็สวยอยู่นะสมการสีฟ้าที่ผมเขียนเนี่ยแต่ก็ยังไม่สวยถูกใจผมเท่าไหร่อ่ะเพราะฉะนั้นเราต้องทำการเอาเลขมาหารตลอดสมการเพื่อให้สมการดูสวยหรูดูง่ายยิ่งขึ้นผมเล็งเลขนี้ครับง่ายที่สุดเลข8เอา8หารตลอดเลยจะออกมาเป็น 2a นะครับ 2a ลบ b เท่ากับเท่าไหร่ครับเท่ากับลบ6ในที่สุดอ่ะผมบอกเลยให้อันเนี้ยเป็นสมการที่2ซะนะครับ เรียบร้อยสบายตาแล้วสมการ1ครับสีเขียว 3a บวก b เท่ากับลบ4สมการ2ครับ 2a ลบ b เท่ากับลบ6ดังนั้นเนี่ยจะแก้สมการ2ตัวแปร easy แล้วครับเอาสมการที่1นะบวกกับสมการที่2ซะจะออกมาเป็นสมการ1บวกกับสมการ2นะครับจะได้ว่ามันคือ 3a บวก 2a คือ 5a นะครับผมเขียนให้ b ลบ b สลายแน่ไม่สนใจแล้วนะครับลบ4บวกลบ6คือลบ10ดังนั้นได้ทันทีครับว่า a เนี่ยมันคือลบ2และแน่นอนครับ b ต้องได้มาโดยอัตโนมัติไปแทนเองนะ ผมจะได้เลยว่า b มันคือเลข2นะจะได้ทันทีว่า b มันคือเลข2นะครับ easy แล้วครับเพราะฉะนั้นเรารู้แล้วแหละว่าจุด A ใหญ่ของเราพิกัดมันคือลบ2 2นั่นเองนะครับถามว่าตอบเลยไหมยังไม่ตอบหรอกเพราะว่า เป้าประสงค์ของเรา ที่ต้องหาระยะตัดกัน x ของเส้นตรง L1 และ L2 เนี่ยยังทำอะไรไม่ได้เลย L1 L2 ไม่รู้เรื่องเลยสมการคืออะไรไม่เป็นไรครับไปดูก้อนที่2ที่ผมทำการขยับ ผมขยับตรงนี้ว่า ให้ L1 และ L2 เป็นเส้นตรง2เส้นที่ต่างกันและขนานกับเส้นตรงอันนี้ keyword คำนี้ ทุกคน คำว่าขนาน คำว่าขนานเนี่ย ท่องมาแต่เด็กครับ ความชันของสมการอะไรไม่รู้กับสมการอีกอันหนึ่งที่เรารู้ความชันเนี่ยความชันมันต้องมีค่าที่ทำไมฮะ เท่ากันดังนั้นครับผมหาความชันให้ก่อนความชันของ 5x บวก12เท่ากับ0เอาก็ทำเหมือนสูตรที่ผมสอนข้อ1ไปนะฮะขอใช้สีเอาเป็นสีอะไรดีเอาเป็นสีม่วงแล้วกันครับสีม่วงสดใส ตรงนี้นะฮะความชันสีม่วงนะดูสีม่วงนะครับ ความชันสอนไปแล้วลบ a ส่วน b a คือเลข5 b คือเลข12เอามาเป็นความชันคือต้องเป็นลบ5ส่วน12นะครับจริงๆผมก็ไม่ต้องพูดตรงนี้ก็ได้หรอกแต่ผมอยากพูดเพื่อให้รีคอร์เรื่องของการหาความชันแค่นั้นเองนะครับ จริงๆผมต้องพูดอย่างนี้ว่า สมการที่มันขนานเนี่ยนะคุณเขียนรอไว้เลย 5x บวก 12y และบวก c cat c cat คือเลขอะไรไม่รู้นะครับแต่เราเขียนอย่างนี้เพื่อความสบายใจไว้ก่อนว่าไอ้สมการ2อันเนี่ยมันต้องมีฟอร์มนี้นะเพื่อเป็นการการันตีฟันธงไปเลยว่ามันมีความชันที่เท่ากับ5ลบ5ส่วน12ซึ่งมาจากสมการที่โจทย์ให้มาคือ 5x บวก 12y เท่ากับ0นะฮะโอเคนะเรารู้ถึงตรงนี้แล้วนะครับเคลียร์สำหรับขยัก2ขยัก3ครับขยัก3บอกว่าถ้าจุด A อยู่ห่างจากเส้นตรง L1 และ L2 นะครับเป็นระยะเท่ากับ2หน่วยแสดงว่าเป็นเข้าสู่โซนของเรื่องระยะระหว่างจุดกับเส้นตรงแล้วอันนี้เป็นเรื่องที่ยอดนิยมอมตะที่ชอบออกข้อสอบในส่วนของเรขาคณิตวิเคราะห์นะครับแบ่งโซนครับแบ่งโซน Y พื้นที่มันน้อยเหลือเกินครับขอต่อหน้าถัดมาเนาะหน้าถัดมาครับสักครู่นะ อ่ะเรียบร้อย ทีนี้ ไปย้อนดูโจทย์เองเขาบอกว่า ถ้าจุด A เนี่ยผมย้อนให้ก็ได้อ่ะตรงนี้ถ้าจุด A อยู่ห่างจากเส้นตรง L1 และ L2 เป็นระยะเท่ากับ2หน่วย ก็หมายความว่าอย่างไรครับหมายความว่าไอ้สมการ 5x บวก 2y บวก c ที่ผมให้มาเมื่อกี้เนี่ยนะมันต้องห่างจากจุด A ใหญ่ที่มีพิกัดคือลบ22เนี่ยมันต้องระยะเป็น2ใช่ไหมดังนั้นครับทวนนิดนึงทวนนะทวนครับ ระยะ ระหว่างจุดใดๆครับจุดใดๆนะ ไปยังผมขอลักไก่เขียนคำว่าไปยังด้วยลูกศร ไปยังเส้นตรงใดๆนะฮะไปยังเส้นตรงใดๆสูตรครับสูตร ก่อนอื่นผมไม่ก่อน ให้จุดใดๆเนี่ยมันคือ x y ง่ายๆสบายๆนะ แล้วก็เส้นตรงมันคือสมการ ax บวก by บวก c เท่ากับ0นะครับอ่ะขอพิกัดจุดใหม่ดีกว่าเป็น x 1 y 1แล้วกันกันงงนะฮะ จะได้ว่าระยะให้เป็น d dog นะครับมันคือ absolute ของ a x บวก b y บวก c แต่ว่าเราแทน x y ด้วยจุดที่เราจะหาระยะห่างจากจุดไปยังเส้นตรงซึ่งจุดของเราบอกแล้วมันคือ x 1 y 1นะก็แทนตรงนี้ไปเป็น x 1ตรง ax แทน y 1ตรง by โอเคนะฮะแล้วก็หารด้วย สัมประสิทธิ์ที่อยู่หน้า x 1ก็คือ a กำลัง2บวกกับสัมประสิทธิ์หน้า b จะต้องกำลัง2ด้วยคือบวกกับ b กำลัง2อย่าลืมใส่รูทนะอันนี้สำคัญมากๆนะครับต้องจำให้ได้นะต้องจำให้ได้เพราะว่าออกข้อสอบบ่อยมากนะครับอ่ะแทนตัวเลขกันเลยดีกว่านะ เพื่อหาสมการ L1 และ L2 นะครับเพราะฉะนั้น D ผมแทนค่าเลยนะ d คือเลข 2 เท่ากับ absolute ของ 5 นะครับ 5x บวก 12y บวก c หารด้วย square root ของ 5กำลัง2บวกกับ 12กำลัง2นะครับอ่ะเรารู้กันดีครับ จุดที่เราอยากจะหาระยะจากจุด A ไปยังสมการเส้นตรง 5x บวก 12y บวก c เนี่ย มันคือจุดลบ2 2 เราต้องแทน x ตรงนี้เป็นลบ2แทน y ตรงนี้คือเลข2นะฮะ อ่ะ ไปช้าๆนะ ตรงนี้เป็น 2 ครับ5คูณลบ2คือลบ10 12 2 24 บวกกับ c นะครับ หารด้วย square root 5กำลัง2 2กำลัง2ใครที่ทำพีทาโกรัสคล่องๆ จะได้โดยอัตโนมัติ จะได้ออกมาเป็น 13 นะฮะ ไปคิดเลขเองนะ 13 นะครับ คูณไขว้เป็น 26 ครับ เท่ากับคิดเลขในแอปนะ 24 บวกลบ 10 คือ 14 นะ เป็นแอป 14 บวก c cat สุดท้ายจะได้ว่า 14 บวก c นะฮะ เท่ากับ 26 หรือลบ 26 ในเรื่องของการปลดแอปนะฮะ จะได้ออกมาว่า c จะเป็นเลข 2 ตัวครับ คือ 12 แล้วก็ลบ 40 สบายใจแล้ว สบายแฮแล้วนะฮะ เราจะรู้โดยอัตโนมัติทันทีครับว่า สมการเส้นตรง L1 และ L2 ที่เราจะได้นั้นมี 2 อัน ก็คือประกอบไปด้วย 5x บวก 12y ที่เป็นฟอร์มตั้งต้นเนาะ บวกกับ c c อันแรกคือหามาแล้วคือ 12 ก็เป็น 5x บวก 12y บวก 12 เท่ากับ 0 c อีกอันครับคือลบ 40 ก็แทนไปเลยเป็น 5x บวกกับ 12y ลบ 40 เท่ากับ 0 นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นครับ เราจะมาหาระยะตัดแกน x กันดีกว่าเนาะอ่ะสบายใจขอใช้สีแดงแล้วกันแรงฤทธิ์เอาเลิกเอาใช้ว่าจะเสร็จข้อนี้แล้ว จะได้ว่าระยะตัดแกน x ของข้างบน คือสมการ L1 ครับ ขอให้เป็น L1 อันนี้เลยนะ ระยะตัดแกน x นะครับ อันนี้ L1 อันนี้ L2 นะครับอ่ะหาระยะตัดแกน x ก็ง่ายๆฮะ ก็คือแทน y เป็น0ซะเลย จะออกมาเป็น 5x บวก 12 เท่ากับ 0 จะออกมาว่า 5x เท่ากับลบ 12 x เดียวจะออกมาเป็นลบ 12 ส่วน 5 นะครับ ประมาณทำนองนี้นะ แล้วก็อีกอันหนึ่งครับ L2 ระยะตัดแกน x ก็ทำง่ายๆ ก็คือแทน y เป็น 0 ซะเพื่อหาค่า x นะฮะ จะออกมาเป็น 5x ครับผม เท่ากับ 40 x จะเท่ากับ 8 ในที่สุด นี่คือระยะตัดแกน x เพราะฉะนั้นครับ อันนี้คือผมอิงเฉลยจากแพทของสทศนะ เพราะฉะนั้นจะได้ว่า ระยะตัดแกน x ทั้ง 2 สมการรวมกัน ที่คือสิ่งที่โจทย์เขาอยากได้นะครับ ทั้ง 2 สมการรวมกัน นะครับ เท่ากับ ลบ12ส่วน5นะครับแล้วบวกกับเลข8เนาะจะออกมาเป็นตัวเลขนี้ครับจะออกมาเป็น28ส่วน5ครับ28ส่วน5หรือจะออกมาเป็น 5.6 เป็นคำตอบของข้อนี้นะครับ